ณ สถานที่ซึ่งในอดีตเป็นพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุลาไลยพระบรมราชชนนี มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าทัพ ช่วงเวลาที่เสด็จพระราชสมภพสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระบรมชนกนาถ เสด็จพระราชดำเนินยกทัพไปตีเมืองทวาย จึงนับว่า ทรงพระราชสมภพในยามที่บ้านเมืองเพิ่งก่อร่างสร้างกรุงต้องผจญข้าศึกจากทุกทิศ ด้วยทรงละไม้คล้ายสมเด็จพระบรมอัยกาธิราช จึงได้รับพระราชทานพระเมตตาและพระเกียรติยศเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระชนมายุครบ 21 พรรษา โปรดให้ทรงผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และประทับจำพรรษาณวัดราชสิทธารามบางกอกใหญ่ ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังทรงงานราชการแผ่นดินร่วมกับพระราชบิดาและพระราชปิตุจฉา สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์มาโดยตลอด พุทธศักราช 2356 ในรัชกาลสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ กำกับหน้าที่ราชการในกรมสำคัญหลายกรมคือ กรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติ และกรมพระตำรวจว่าความฎีกา ด้วยพระปรีชาสามารถทางการค้า ทรงจัดเรือสำเภาไปค้าขายกับเมืองจีน และด้วยพระราชกตัญญูตา ทรงนำเงินที่ได้จากการค้าขายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถสำหรับทำนุบำรุงแผ่นดิน เป็นที่ชื่นพระราชฤทัยมาก ถึงกับตรัสเรียกพระองค์เล่นๆว่าเจ้าสัว อันหมายถึงพ่อค้าผู้มั่งคั่งร่ำรวย ในเวลาเดียวกัน ในส่วนพระองค์ก็โปรดให้ตั้งโรงทานสงเคราะห์ราษฎรยากไร้หน้าวังท่าพระ สถานที่ประทับในเวลานั้น นับว่าได้ทรงศึกษาทั้งในส่วนราชการแผ่นดินและทรงเรียนรู้ด้านดูแลประชาชนด้วยพระองค์เอง พุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต โดยมิได้ทรงมอบหมายการสืบราชสมบัติ บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีและเหล่าข้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อยใหญ่ จึงได้ประชุมปรึกษายินยอมพร้อมใจกันเชิญพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชสมบัติ โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี ในช่วงวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2367 และในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระปฐมบรมราชโองการ ขอให้เหล่าพญาเสนาบดีทั้งหลาย ได้ช่วยพระองค์บำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสืบไป ทรงตั้งพระทัยจะรักษาแผ่นดิน และพระบวรพุทธศาสนาไว้ด้วยพระทัยจะให้อยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกันฉันสุจริต จากพระราชโอวาทานุศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แสดงถึงความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยที่จะบำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสยามให้อยู่เย็นเป็นสุข พระราชกรณียกิจที่สำคัญลำดับแรกในปีที่เสด็จขึ้นครองราชย์พุทธศักราช 2367 คือ การขจัดความไม่เป็นธรรมเรื่องอากรค่านา โดยแต่เดิมนารายคตซึ่งเป็นนาของเจ้านายและข้าราชการไม่ต้องเสียอากร เสียแต่นารายคงนาของราษฎร โปรดให้ตรากฎหมายค่านาเก็บอากรทั้งนารายคตและนารายคงอย่างเป็นธรรมและเสมอภาค ในเวลาเดียวกันทรงกวดขันให้ยกเลิกการบังคับซื้อข้าวราคาถูกจากราษฎร โปรดให้กำหนดมาตราชั่งตวงให้เป็นมาตรฐานโดยเฉพาะถังและสัตว์ที่ใช้ตวงข้าวเปลือก เพื่อป้องกันเจ้าพนักงานฉ้อโกงข้าวชาวนาและเบียดบังของหลวง นอกจากนั้นโปรดให้ตั้งกลองที่พระราชทานชื่อว่ากลองวินิจฉัยเพรี ให้ราษฎรมาตีเพื่อร้องทุกข์ถวายฎีกาได้ทุกวัน ด้วยมีพระราชดำริว่า แม้ไม่ได้เสด็จออกนอกพระราชฐานแต่โปรดให้ราษฎรสามารถบรรเทาความทุกข์ร้อนถวายฎีกาได้ทุกวัน โดยพระองค์เองทรงควบคุมใกล้ชิดให้มีการตรวจสอบตัดสินฎีกาอย่างถูกต้อง พุทธศักราช 2380 ทรงตรากฎหมายใช้ปราบปรามโจรผู้ร้ายที่เรียกว่าพระราชกำหนดโจร5เส้น โดยกำหนดให้ราษฎรต้องช่วยกันดูแลเหตุการณ์ในรัศมี5เส้นหรือ200เมตรจากบ้านเรือนของตน นับว่าเป็นพระราชกุศโลบายรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองได้อย่างแยบยล และปลูกฝังให้ราษฎรรู้จักหน้าที่พลเมืองดี ที่สำคัญพระราชกรณียกิจที่หาญกล้ายิ่งคือ การทรงปราบฝิ่นและอั้งยี่ซึ่งลักลอบค้าฝิ่น โปรดให้ตราพระราชบัญญัติห้ามสูบฝิ่นกินฝิ่นขายฝิ่นและนำฝิ่นเข้าสู่ราชอาณาจักร มีกำหนดบทลงโทษที่รุนแรง โดยเมื่อพุทธศักราช 2382 โปรดให้จับฝิ่นได้ถึง 3,700 หาบ คิดเป็นมูลค่าหลายสิบล้านบาทมากกว่างบประมาณแผ่นดินในรัชสมัยนั้น ทรงให้เผาทำลายฝิ่นที่สนามชัยหน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท ส่วนกลักฝิ่นให้หลอมแล้วหล่อเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ประดิษฐานเป็นพระประธานณศาลาการประเรียนวัดสุทัศน์เทพวรารามนามว่าพระพุทธเศรษฐมุนีแปลว่าพระผู้ประเสริฐสุด เป็นปริศนาให้ผู้หลงผิดคิดกลับตัวกลับใจเป็นคนดีดังเช่นพระพุทธปฏิมาที่หล่อขึ้นจากกลักฝิ่น ตลอดรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอย่างเข้มแข็งทางด้านการรักษาความสงบภายในพระนคร รักษากฎระเบียบให้ราษฎรได้รับความยุติธรรมและเกิดความอยู่เย็นเป็นสุข สมดังที่ได้มีพระราชปณิธานว่า จะทรงดูแลรักษาแผ่นดินนี้ให้จงดีสืบไป